พี่สองหมื่นห้ารับเงินเลยห้านาทีได้เงินเลยไง
โอเค
ยิงตรงนั้นโทรศัพท์มันก็ใกล้จะพังแล้ว
รีวิวหนึ่ง คริสต์มาสป้ายแดงอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวมีแท็กซี่เข้ามารับ
ผมกดแล้วเหรอ
อ๋อซื้อใหม่แล้ว
อืม
อ๋ออันนี้
อันนี้หนึ่งคริสรีวิวหนึ่งเอ้ยคริสต์มาสป้ายแดงลูกหนึ่ง
จริงมันโทรศัพท์ก็จะพังแล้วไงพี่ชาร์จไม่เข้า
เข้ามา
อืม
บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ขึ้นมาประกอบเขาจะ จะทำไปเดี๋ยว
ไอ้พี่เจ โทรศัพท์มันชาร์จไม่เข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะต้องสละโทรศัพท์ผม
อ๋อไม่สละตัวโทรศัพท์มันใช้ไม่ได้แล้ว
สมมติมันก็สละโทรศัพท์
ใครถามหากางเกงเวสปอยเปิดให้จ้ะ
โอ้โห
ขึ้นเลยเหรอ
รักพ่อไง
โดดใส่เลย
เกงเวสปอยจ้ากางเกงเวสปอย ลงเมื่อเช้าเหมือนกัน ลงเพิ่มลงเพิ่มลูกค้า ป้ายเดียวกันกับเสื้อผ้าล่มเลยป้ายส้มจ้ะ รุ่นเนี้ยปกติขายกันอยู่ สามพันสองร้อย ตอนนี้ลดเหลือ สองพันเก้าร้อย นะคะไหนเร็วทาบดิ เป็นกางเกงเวสปอยนะคะลูกค้านี่ไซส์อะไรเลยนะเนี่ย สองพันเก้าร้อย เท่านั้นพอคุณพี่กระสอบมันประมาณร้อยตัวเลยนะคะ แสงไม่ค่อยนี่นะพี่มันมืดนิดนึงอะเออแต่จริงๆก็ออกออกหน้าโกดังมันก็จ้าไปนะ ป้ายเนี้ยเขาจะติดคาโก้ให้ลุ้นด้วยนะคะ ขายดีลูกค้าเติมบ่อยนะคะถ้าใครที่ติดตามจะเห็นเลยว่าเติมบ่อยมากกางเกงเวทปอยนะคะ ถ้าขายไม่ได้ขายไม่ออกก็ไม่เติมมาเรื่อยๆนะคะคุณพี่ด็อกเกอร์จ้ะ กระสอบเนี่ยจะได้ประมาณร้อยตัวไซส์จะเฉลี่ย สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบนะคะ สีก็จะออกแนวสีคุมโทนนะคะ นี่ก็ด็อกเกอร์ออกด็อกเกอร์ส่วนมากด็อกเกอร์เยอะคุณพี่ ผ้าก็ค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะนะคะบางคนเอาไปทำทรงลุงเอาไปแก้ทรงไปทำทรงเป็นทรงลุงนะคะก็เอารุ่นนี้แหละอุ้ยโอนนาวีตัวนี้สวยนะเนี่ย ใครเอาลูกรีวิวพิมพ์รับลูกรีวิวได้เลยใครจะสั่งลูกใหม่สั่งมาได้เลยนะคะของลงเยอะเลย มีเป็นร้อยร้อยลูกนะคะลูกค้ามีเยอะถ้าใครซื้อห้าลูกสิบลูกก็ทักมาคุยราคากันก่อนได้นะคะ นี่คาโก้มาแล้วนะคะเนี่ยรุ่นนี้จะมีติดกับกระเป๋าข้างคาโก้มานะคะ แอล แอล Bean ถ้าดีนะลูกค้าไปรีดนิดนึงด็อกเกอร์อีกแล้ว อันนี้อะไรจ๊ะ
เคเค
ซี เค ค่ะแบรนด์นะคะ
นี่ไงสิบสี่
ไหน เอออะไร เออเออเออ เอพลิกไปพลิกมาสงสัย Dockers เนี่ยพี่แบรนด์เนี้ยคือเยอะ Dockers นะคะ Dockers ล้วนก็ลูกละหลายพันนะพี่หกพันได้ไหม Dockers ไซส์เริ่มเฉลี่ยเลยสามสิบขึ้นลูกค้า โอนนาวีค่ะอันนี้สามสิบแปด ไซส์ผู้ชายนะคะลูกค้าไซส์ผู้ชาย แต่ที่เห็นเอ่อเอวยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนั่นน่ะคือเขาไปเย็บเอวเข้านะคะเอาไปทำแก้ทรงเอา Dockers อันนั้นคือเขาเอาไปแก้ทรงแล้วนะคะไปเย็บเอวนะคะ แต่ไซส์จริงๆที่มาจริงๆเลยอ่ะก็คือรุ่นนี้ลูกค้ามาเดิมๆก็คือมาแบบนี้นะคะ
ผมข้างหลังนะลูกสาว
หืม Dockers จริงๆอะ <laughs> Dockers เยอะ แต่ผ้าดีพี่ๆผ้าดี เนี่ย Dockers นะคะค่อนข้างสะอาดเลย
ในห้างมีสองพันนะด็อกเตอร์
โอ้
ทำเป็นเล่น
แพงนะตัวหนึ่งของแท้ในห้างอันนี้แบรนด์ป่าวะเลยโยนไหมพี่หน่อย
สองพันนะ
นี่อ่ะแบรนด์ Michael Kors เอ็ม เค เอ็ม เค นะคะหิวเลย <laughs> กระสอบประมาณหนึ่งร้อยตัวลูกค้ากระสอบเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยตัวเลยอันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม จ้ะ อืม ผ้าดีนะคะผ้าดีบอกเลย งานสวย นี่อะไรวะ
วี เค
ซี เค เนี่ยเห็นอู้ ซี เค สีกลม สีกลมแบบกลมแบบสวยๆเลยอะ ไปรีดกันนิดนึงพี่จะได้เห็นทรงอันนี้มันคือมันยับเพราะมันออกจากกระสอบนะคะ โอ้ Dockers เนี่ยค่ะมี อุ้ย Dockers โอ้ Dockers อีกแล้ว <laughs> Dockers คือถ้าแบบ Dockers นี่คือแบบมีทุกกระสอบนะแล้วมีเยอะมากนะคะ Dockers อีกแล้วนี่ อุ้ยอันนี้อย่างสวยเลยแบรนด์อะไรวะแบรนด์ไหม โอ้ยว่าแล้วอะไร
โคลัมเบีย
โปโล สวยมากตัวนี้อะไรลองทาบดิ
ตรงนะ
อะไรลองทาบตัวนี้
อ่า
เนี่ยเป็นกระเป๋านะคะมีกระเป๋าข้างเป็นสีเขียวขี้ม้าสวยเลยเป็นแบรนด์โปโล กระเป๋าข้างนะคะคาโก้ใครเอาลูกนี้พิมพ์เลยนอติก้า ได้ทุกตัวนะคะใครอยากได้ลูกใหม่สั่งน้องแอดมินได้เลย
ผมมาว่ะ เย็บเอว
น่าจะมึงยายขาดก็น่าจะขายได้อยู่
Dockers พอก่อน หลายรายการ
ต่อเลย
ล่าสุดเมื่อกี้คุยเกือบเกือบได้เสื้อกันหนาวสเวตเตอร์ hood ไปอีกลูกนึง
เอาดิ
บอกว่าที่นู่นขายขายดี
ใช่ที่นู่นหนาวแล้ว
แต่ว่ามันไม่ได้ไงเบนซ์เพราะอะไรรู้ปะมันจะหลายอย่างเกิน
ที่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วนี่
Dickies ค่ะพี่
ยังได้ตัว
อันนี้ Dickies ค่ะ เอ้า Dickies สองตัวค่ะลูกค้า
ใช่พี่ก็ยังขาดฮูดใส่อยู่นะ
พับเลย พับ Dickies ก่อน ลูกนี้มา Dickies มาสองตัวนะคะ
เห็นไหม
ใครเอาทักเลย เอ้ยพิมพ์เลย อืมถึงห้องต้องอาบน้ำเดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง <laughs> แป๊บนึง
ใจร้อนใจร้อน
Dickies สองตัวเลยจ้า
อ่ะ Wrangler cargo
เรนเลอร์
อ๋อ Wrangler สองตัวเลยเหรอ อันนี้รีวายเปล่า
ว่านะ
เรนเลอร์
Wrangler นะ
โอ้ยเอามาก่อน รับและรับและพี่ Wrangler ทรงเด็กช่างทรงกระเป๋าข้างตัวนี้สวยมากเลยสีครีม
นี่ก็คาโก้นะ
อันนี้ อันนี้ก็เป็น Wrangler แล้วเป็นกระเป๋าข้าง cargo
อุ้ม
สี อันนี้เขาเรียกสีอะไรวะ
พ่ออาบน้ำให้พ่ออาบ
รับแล้วพี่พี่สุสุวานีเหรอ
พ่อเดิน
ไม่ผมซื้อให้
แฟน
ปักหมุด
ไปเมื่อวาน
ค่าส่งประมาณลูกหนึ่งอ่ะ ปกติค่าส่งแล้วสองร้อยบาท
ไปเมื่อวาน บอกวันนี้
คุณพี่จัน
เพื่อ
จันทภาไม่ทันนะ รี
ตะโกนบอกแล้วแหละ
แล้วพี่บอกว่าไง
รีวิวมีมีคนรับแล้วนะคะ
อยู่ไกล
สั่งกระสอบใหม่ไปได้เลยพี่จ๋า ของลงเมื่อเช้า
เสร็จเลย
แบรนด์มีให้ลุ้นทุกลูก อันนี้ Dockers เห็นป่ะ เฮ้ย สวยเนาะ ทรงสวยนะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ กระสอบมันไม่ได้ผ่านการคัดนะ ลูกค้ามีแบรนด์ให้ลุ้น นี่ cargo Wrangler พี่เอ cargo Wrangler อีกแล้ว เอช แอนด์ เอ็ม สวยอะ่ะ ขอบคุณมากแอบมองมานานแล้วค่ะคุณพี่ แอบมองเธออยู่นะจ้าหรือเปล่า <laughs> แชปจ้าแชป ดูได้เลยนะคุณพี่ไม่ซื้อไม่ว่ากันดูกันได้นะจ๊ะ ช่วยแชร์ก็ได้นะพี่ <laughs> Dockers ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อุ้ยอันนี้ก็สวย เนาะ ทรงดูสวยมากเลยนะ แล้วก็ผ้าดีอ่ะ ใครจะสั่งสั่งมาได้เลยกางเกงแบบนี้ขายได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ แชปอีกแล้วจ้าแม่ค้าน่ารักมากขอบคุณค่ะลูกค้า แม่ค้าเป็นคนจิตใจดีมากนะคะ
แม่ค้าน่ารักมากอย่างเงี้ยเหรอถ้าได้เห็นตัวจริงจะไม่พูดอย่างนี้
<laughs> แม่ค้าบ้าบอนะคะบ้าบ้าบอบออย่าถือสากัน อุ้ยกระเป๋าข้างนี่
บ้าบ้าบอบอไม่ได้แกล้งด้วย
กระเป๋าข้าง
ของจริง
ไม่ได้แกล้งเหรอ
เล่นนะไม่ได้แกล้งด้วย
ไม่ได้แกล้งกันนะ
เออไม่มีนะ
ตัวจริงก็น่ารักค่ะอู้ขอบคุณค่ะคุณพี่คิดถึงจังเลย ไม่เจอไม่เจอตัวจริงกันเลยนะช่วงเนี้ย <laughs> Dockers ห่างกันไปเลย โควิดนี่ไม่ค่อยได้เจอเจอเจอลูกค้าเท่าไหร่นะคะบางคนแบบไม่อยากออกจากบ้านไม่อยากแบบไม่อยากมาบางคนบอกว่าไงรู้ไหมพี่ ถ้ามาแล้วอะกลับไปอะจะต้องแบบแจ้ง แจ้งใครอะใช่ป่ะบางทีกลัวโดนกักตัวบางคนเขาก็สั่งอย่างเดียว กระเป๋าข้างอีกแล้ว ไว้เมื่อไหร่ก็แวะมานะคุณพี่นะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
แก๊ป มีโอกาสก็แวะมานะคะคุณพี่ใครไม่อยากออกจากบ้านใครไม่อยากมาเองก็สั่งมาน้องส่งมาเองทุกวันเลย อาริโซนา บานาน่ารีพับบิก
มีนะเยอะนะโอนาวีด้วยบาน่าด้วยแต่ว่าไม่ได้นี่ไง
พี่ไปทำงานประจำโอ้คุณพี่ใช่ไหมงานเปิดแล้วใช่ไหม กระเป๋าข้าง ดีเลยคุณพี่ จะขายจะขายเมื่อไหร่ก็ทักมาได้ตลอดนะ <laughs> อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนนะคุณพี่ ไปไหนไม่ได้เลย หยุดงานก็หยุดไม่ได้ <laughs> งานเยอะช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะอยู่ทุกวันนะคะ ว่าสั่งเกงจิงโจ้มาใส่เองโอ้โหเอาเลยคุณพี่ <laughs> ลูกหนึ่งใส่เองไปเลย ที่เหลือขาย เลือกใส่เองก่อนที่เหลือไปขายคุณพี่ หนูก็ทำกันอย่างนี้แหละ ซื้อผ้าร่มลูกหนึ่งอะเลือกใส่กันเองแล้วที่เหลือก็ส่งไปให้พ่อที่ต่างจังหวัดขายคุณพี่เอ้ยดันขายดีซะงั้น จะเอาอีกไปเลยต้องซื้อกระสอบใหม่ให้อีกเลย Dockers อุ้ยใครจะสั่งอะไรก็สั่งมาเด้อเนี่ยกระเป๋าข้างอีกแล้ว ช่วงนี้นะพี่ขายเสื้อกันหนาวอะไรที่เป็นกันหนาวแขนยงแขนยาวขายดี แต่ถ้าคุณพี่จะใส่ใส่เองนะสั่งมาเลย <laughs> เหมือนกันเลย ใช่ต้องต้องแบบนี้แล้วเดี๋ยวนี้ มา ซื้อใส่เองเหมือนกันเนี่ย นี่ก็ว่าจะต้องแกะฮูดใส่กันเองแล้วนะถ้าเกิดว่ากรุงเทพมันหนาวนะพี่แต่ไม่รู้ว่าจะหนาวหรือเปล่าไงประเด็น ถ้าหนาวนี่ก็ต้องซื้อฮูดและแกะใส่กันเองแล้วนี่ เอาโอเค
เฮ้ยรถมาส่งข้าวอ่ะ
พ่วงนะ
ว่อง
เออ
คาร์ดิแกนเราเองมีแล้วไม่หมดเนาะ
มีค่ะ
คาร์ดิแกน
คาร์ดิแกน
มีครับ สองร้อยเท่าไหร่นะ ค่าส่ง หนองบัวลำพู ปุ๊บหนองบัวลำพูค่าส่งอยู่ประมาณเท่าไหร่
สองร้อยบาทค่ะ
ประมาณสองร้อยครับแล้วแต่อำเภอ แล้วก็ตำบลด้วย อาจจะสองร้อยหรือว่าถ้าหาไกลอาจจะประมาณสองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย
ไอแรงเลอร์ไม่ใช่เหรอ
อยู่ที่คนส่งเราคิดนะครับ อ๋อค่าสินค้าต้องลงก่อนครับค่าส่งเก็บปลายทางครับ
เล็กกองสั่น เล็กกองสั่น
อ่าเข้าไปที่หน้าเพจครับ ไปที่หน้าเพจครับกดสั่งในเพจครับ
มาจากไหนมาจาก YouTube เปล่า
ใช่ครับ ใช่ใช่
มาจาก YouTube ก็ ก็ add ไลน์ก็ได้ถ้ามาจาก YouTube add ไปในไลน์ก็ได้ โหลูกค้าวางไม่หมดว่ะ หนูวางไม่หมด เฮ้ย เห็นปะ
นี่ขายตู้เย็น
เออ Wrangler เนี่ย Arizona เอช แอนด์ เอ็ม Chaps Gap Dickies
ถามชื่อแล้ววางสายเลยเหรอ
อันนี้ Chaps อันนี้ Lee อันนี้ ซี เค
ถามชื่อแล้ววางสายเลย
ถามชื่อเหรอ เจนบอกชื่อ
ขอโทษนะคะตอนนี้เรียนสายกับใครอยู่ครับอ๋อเจนครับ
วางเลย
เจนนะคะตึ้งอ้าว
<laughs>
วางสายไม่รู้เลยอะไรวะ
เพราะว่าไม่ได้พักหมดเปล่า
ส่วนตรงนี้เป็นกระเป๋าข้างนะคะ เอาไปแยกไปทำราคากันได้พี่โอ้ยังไม่หมดเนาะ
จะเข้ามาสั่งได้เจนครับ
โอ้เดี๋ยวพี่ต้องเรียงถ่ายรูปแล้วแหละ วางข้างนี้ก็ได้พี่เอกระเป๋าข้างกี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า เก้าเหรอ
อ๋อพี่ตัวตัวขายคู่
ไอที่ไอแคร์มันเอฟมาไง โอ้โหไม่หมดเลยลูกค้าเรียงให้ไม่หมดเดี๋ยวเรียงถ่ายรูปลงหน้าเพจใหม่อีกที นอติก้า พี่ยอดไปคิดมัดป้ายแดงสองลูกไป ตลาดนกฮูกครับ พี่ดู
เราไม่ค่อยครับ
นี่แท็กซี่มีคิวส่งกันหลาย พี่แท็กซี่วิ่งสามรอบแล้ววันนี้ลูกค้าสั่งของเยอะเลยใครสั่งอะไรสั่งมานะจ๊ะอะใครจะเอาไปปลายป้ายส้มแคปมา เนี่ยลูกค้า กระสอบเขาเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่งลงเลย <laughs> กระสอบเขาเป็นแบบนี้นะคะ
โอ้อันนี้ที่ไหน
อันนี้ลูกค้าของอีกเจ้าหนึ่ง
เดี๋ยวมาเอาเองเหรอ
อืมอืม อ่ะ ใครจะสั่งแคปหน้าจอ inbox ได้เลยจ้า ขอบคุณจ้า